กลับมากันอีกแล้วนะคะในช่วงครัวตะหลิวกับคุณแม่นะคะ ในห้องครัวของคุณแม่นั่นเอง วันนี้นะคะเป็น อี พี การทำอาหารครั้งที่สองของเราแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณแม่นะคะจะมาโชว์การทำสลัดโลนะคะ สลัดโลสลัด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 โลค่ะ ก็คือว่าจริงๆเราเคยปลูกผักกันเองนะคะ แต่วันนี้นะคะ เราหยุดการปลูกผักมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ก็เด็กๆของคุณแม่อยากกินสลัดโลค่ะ วันนี้คุณแม่ก็เลยโอเค ลูกอยากกินใช่ไหมคะ เราก็มาเข้าครัวเพื่อ ให้ลูกได้รับประทานอาหารสลัดสลัดสลัดในช่วงเช้านี้นะคะ ก็แนะนำวัตถุดิบเลยนะคะ เผื่อใครๆที่อยากจะทำสลัดโลตามคุณแม่นะคะ ก็ทำตามแม่ได้เลยนะคะ ง่ายๆค่ะ เมื่อวานแม่ไปช้อปปิ้งมานะคะ อันดับแรกไล่จากตรงนี้เลยนี่ค่ะ พระเอกของเราถ้าไม่มีอันนี้นะคะทำไม่ได้นะคะ จะลองใส่มือหรือจะลองใส่ใบตองหรือก็ไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นแผ่นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แต่คุณแม่ก็จะแบ่งครึ่งนะคะ หักครึ่ง ต่อไปนะคะ ปลานะคะ ทุกคนบางคนก็จะมีหมูมีไก่มีกุ้ง หรืออะไรแล้วแต่ของแต่ละความชอบของแต่ละคนนะคะ นี่ดุกดิกดุกดิกก็คือผักสลัดนะคะ คุณแม่เลือกสองสีนะคะ ก็มี green oak green oak ก็จะสีเขียวๆนะคะ นี่ green oak red oak green oak red oak green oak red oak มีสีแดงคือ red นะคะ สีเขียวก็คือ green นั่นเองค่ะ พริกหยวกนิดนึงนะคะ บางคนก็จะเลือกสีแดง สีเขียว สีเหลือง วันนี้คุณแม่เลือกสีเหลืองค่ะ แล้วก็มีหอมนะคะ หอมแครอทค่ะ แตงกวาญี่ปุ่นนะคะ ใครไม่มีแตงกวาญี่ปุ่นก็สามารถเป็นแตงกวาบ้านเราทั่วๆไปได้นะคะ เราก็มาเริ่มทำเมนูสลัดโรง่ายๆนะคะ โดยการเริ่มต้นจากการเตรียมวัตถุดิบก่อนค่ะ เริ่มแรกนะคะ เลือกพริกหยวกก่อนค่ะ พริกหยวกสีเหลืองคุณแม่จะหั่นนะคะชิวว้าวพริกเหลือง แล้วก็ปาดไปที่พริกหยวกก่อนนะคะ นี่ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นี่นะคะ พริกหยวกนะคะ ทานไม่เผ็ดค่ะ เด็กๆก็ชอบค่ะ เพราะว่าผักนะคะจะมีรู้สึกรสชาติกรอบนะคะ อันนี้ของสดๆเลย แม่ไปช็อปเมื่อวานมานะคะ เด็กๆของคุณแม่บอกว่ามื้อเช้านะคะ หนูอยากกินสลัดโรจังเลยคุณแม่ คุณแม่ก็โอเคโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะทำสลัดโรให้เด็กกินนะคะ ต่อไปนะคะพริกหยวกเราได้แล้ว เราก็จะมาหั่นเจ้านี่เลยค่ะ แครอทนะคะ คุณแม่ก็ปอกเปลือกก่อนนะคะ ปอกเปลือกของแครอทนะคะ นี่ไม่ยากเลย ตอนนี้นะคะคุณแม่ก็จะเตรียมของก่อนนะคะ เราก็จะหั่นผักแต่ละชนิดนะคะ นี่แตงกวานะคะ นี่นะคะคุณแม่ก็หัก ให้มันเหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เราก็ มา มาชุบน้ำนะคะ น้ำสะอาดนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่อให้แผ่นแป้งมันนุ่มนะคะ วางไว้บนบนเขียงเล็กๆของเรา นี่นะคะตั้งลงไป เราก็ เรียงผักนะคะ ใส่ตามความชอบนะคะ คุณแม่ชอบ ผักขนาดใหญ่ๆนะคะ เราก็ใส่แตงกวานะคะ ตกแต่งนะคะ แตงกวาแล้วก็พริกหยวกนะคะ แครอทนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่เยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าผักอร่อยนะคะ ใส่พริกหยวกอีกอันนึงนะคะ จะได้มีสีสันนะคะ แล้วเราก็ใส่เนื้อปลานะคะ เนื้อปลาที่เราได้นะคะ แกะก้างออกนิดนึงนะคะ บางคนก็ใส่เนื้อปลาทูก็ได้นะคะ แต่คุณแม่เลือกปลาซาบะนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เริ่มพันนะคะ กดให้แน่นนิดนึงนะคะ นี่นะคะคำโตๆของเรานะคะ นี่ แล้วก็ม้วนไปนะคะ อุ้ยแตก นี่ใหญ่มากเลยค่ะ หั่นนะคะ กดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทำง่ายๆไม่ยากนะคะ จัดใส่จานนะคะ นะคะ เพิ่มเติมด้วยมันนิดนึงนะคะ เด็กๆนะคะ วันนี้คุณแม่จะสอนจัดจานสวยๆนะคะ นี่มันนะคะ หาได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
มันนี่ต้องแบบต้มแล้วใช่ไหม
นี่มันต้มแล้วนะคะ แล้วก็จัดด้วยแครอทนะคะ ถ้าใครมีผลไม้นะคะ ก็ทำให้เด็กไปด้วยนะคะ เพราะเขาจะได้กินทั้งผักและผลไม้ค่ะ แล้วเราก็มีนมนะคะ นมใส่แก้วหรือไม่ก็น้ำมะพร้าวน้ำอะไรสักน้ำผลไม้นะคะ สักแก้วหนึ่ง หน้าตานะคะก็จะน่ารับประทานมากนะคะ เดี๋ยวเราเพิ่ม อ่า เขาเรียกอะไร น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ตามเมนูของคุณแม่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาให้เด็กๆนะคะ ได้ลองมาชิมนะคะ เมนูอร่อยๆนะคะ
อืม อืม อร่อย เก่งๆหลังจากคุณแม่ทำไปแล้วนะคะทุกคนน้องสวิวนะคะช่วงครัวตะหลิวนะคะก็มาทำเองบ้างนะคะ นี่อืมคุณแม่เริ่มจากอะไรคะน้องสวิวก็ไม่ได้ดูเนาะ เราก็เริ่มจากการ หั่นผักเนาะหั่นให้เรียบร้อยแล้วเราจะใส่นี่เราต้องจุ่มอันนี้ก่อนนะคะทุกคนจุ่มน้ำเข้าไปค่ะ มา นี่นะคะก็ใส่ผัก แล้วก็ กรีนโอ๊กใส่เยอะๆตามใจชอบค่ะ แล้วแต่คนชอบกินผักนะคะ นี่ครับหยวกของเรานะคะก็จะเป็นสีเหลืองอย่างนี้นะคะ ก็ใส่ไป น้องซื้อทำแบบน้อยๆก่อนเผื่อมันไม่ผ่านนะคะ นี่แล้วก็ใส่แครอทอ่ะฮะใส่แตงกวา อ่ะฮะ ใส่แตงกวานะคะ ก็ ม้วนเนาะม้วนไง ได้แล้ว <laughs> ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะ <laughs> เราก็จะมาหั่นกันนะคะทุกคน น้องซีวิวนะคะ เฮ้ยลืมใส่พระเอกลืมใส่ปลาเลย เดี๋ยวเราทำอีกชุดหนึ่งดีกว่าเพราะว่าลืมใส่ปลาเนาะ